โอกาสนี้บรรดาท่านทั้งหลายได้สมาทานศีลสมาทานพบะกรรมทานแล้วตอนนี้ไปก็โปรดฟังปกินก,กะคำสอนคำว่าปกินก,กะแปลว่าเล็กๆนๆ้อยๆ ทั้งนี้ก็เพราะว่าคําสอนหลักใหญ่ๆเราสอนกันมาแล้วเมื่อสักครู่นี้ท่านได้ฟังธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงแสดงกับพระโมคคันลาและภาษาดีบุตรความจริงถ้าใช้ปัญญาสักเล็กน้อย ที่พระสารีบุตรและพระมุคลาฟังว่าทำใดเกิดแต่เหตุพระผู้ได้เจ้าทรงตรัสเหตุของรมนั้นและความดับเหตุของทมนั้นสมเด็จเป็นมหาสมณะตรัสอย่างนี้ท่านฟังเพียงเท่านี้ท่านได้ก็ได้สมเด็จพระโสดาบันแล้วต่อมาพระโมคคัลลาฟังท้ายกรรมาฐานสี่จบ ท่านเป็นพระอรหันต์พระสารีบุตรฟังเวทนานุปสนามหาปฏิปทานจบท่านก็เป็นพระอรหันต์เป็นอันว่าความรู้ที่บรรดาทนานหลายได้ศึกษามาทุกอย่างทุกข้อผมเคยได้บอกไว้แล้วว่ากรรมาฐานที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน ในกรรมฐานสี่สิบก็ดีในมหาปฏิปทานน้าสุก็ดีถ้าท่านจับบทใดบทหนึ่งโดยเฉพาะกรรมฐานไม่ต้องทั้งสี่สิบเฉพาะข้อใดข้อหนึ่งก็ตามหรือมหาปฏิปทานน้าสุไม่จำเป็นต้องทั้งหมดข้อใดข้อหนึ่งก็ตาม ก็ในนั้นมีเท่าสมถะและวิปัสนาควบอยู่แล้วถ้าท่านทำเข้าถึงจริงๆท่านก็เป็นอรหันตุกองค์วันนี้เมื่อฟังธรรมของท่านแดนสองเราก็ลงมาทำของท่านแดนสองที่ฟังจากพระพุทธเจ้ามาพิจรารณาที่พระมหาโมคลาฟังธาตุสี่เขาฟังกันยังไง ในพระบาลีทิ้งกล่าวว่าสุดสูดสังและปฏิปัญญาการฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญานี่นแสดงว่าเ,าเวลาเขาฟังกันและเขาฟังแล้วเขาก็าคิดใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจรารณาท่านมีปัญญามากบวเขามาจิตวันก็เป็นอรหรันต แล้วก็อีกองค์หนึ่งคือภาษารี่บทสิบห้าวันเป็นอรหันแต่สำหรับท่านที่มีปัญญาน,น้อยคือบริวารฟังเทศจบเดียวก็เป็นอหรหันใครควรตอนนี้ให้ดีนะครับค <c oughs> ือว่าเราบวชกันบวชเพื่อหวังคำว่านิพานัาสสะสัิกิริยายะเอตังกาสาวังกเหตตวา ยังแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวะพัดเพื่อทำให้แจ้งถึงนิพพานนี่สำหรับกำลังใจของท่านที่ยังเข้าไม่ถึงนี่ผมเห็นใจแต่ขอได้โปรดยลละความพยายามการตัดและตัดเป็นจุดๆวันนี้ก็อยาขอพูดถึงฐานธาตุสีที่พระมหาโมุคลานะ ท่านฟังแล้วก็เป็นอรหันต์วิธีฟังนั้นไม่สำคัญฟังก็คือใช้หูฟังแต่ว่าการฟังที่ใช้หูฟังเฉยๆนะั้นมันไม่มีประโยชน์ถ้าเราจะฟังใช้แต่สัญญาเป็นความจำจำว่าธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ แล้วก็ธาตุสีเข้ามาไปชมกันโชคคราวต่อไปก็มีความเสื่อมแล้วก็มีการสลายตัวแล้วก็จำได้เท่านี้อย่างนี้เรียกว่าสัญญาจึงไม่มีการบรรลุมรรคผลแต่ว่าสำหรับท่านนันหลายที่ฟังธรรมจากองค์สมเด็จพระทศพล ให้คิดตามว่าธาตุสี่มันไม่ใช่อยู่ทั้งนอกธาตุสีธาตุดินไม่ใช่อยู่ที่แผ่นดินธาตุน้ําไม่ใช่อยู่ในแม่น้ําลําคลองและในทะเลในมหาสมุทรธาตุ <c oughs> าไฟไม่ใช่ไฟในเตาหรือไฟที่ตะเกียงธาตุลมไม่ใช่ลมพัดในอากาศนี่หมายถึงว่าร่างกายของเราเนี่มันประกอบไปได้วยธาตุสี่ ของที่มีสภาพแข็งเช่นหนังเนื้อกระดูกอย่างนี้เรียกว่าธาตุดินเศร็จน้ำลายน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองปัสสาวะน้ำเหงื่อน้ำครอย่างนี้เรียกว่าธาตุน้ำในการพัดไปมาในร่างกายมีลมหายใจเข้าออกเป็นตน้นเรียกว่าธาตุลมความอบอุ่นในร่างกายเรียกว่าธาตุไฟ นี่ร่างกายของเราเจะทรงหยู่ได้ก็เพราะว่าธาตุสี่มันมีความสามัคคีกันถ้าธาตุทั้งสี่นี่มันยังมีกำลังสมำเสมอกันเพียงใดร่างกายของเราก็เป็นร่างกายที่ปกติมีความสมบูรณ์เปล่งปลัง่งไปด้ผิวผันวันนะกำลังวังชาก็ดี แต่ว่าธาตุสีนี่ถ้าปราศจากความสามัคคีกันขึ้นมาเมื่อไรธ <c oughs> าตุน้ำลดหย่อนลงไปร่างกายก็สุดโทมที่หมอเวลารักษาเขาต้องให้น้ำเกลือช่วยหรือว่าเห็นเลือดช่วยเพราะว่าธาตุน้ำมันสุดโทมมันหย่อนลงไปร่างกายจึงหมดกำลังกลายเป็นร่างกายที่มีโรค ถ้าธาตุดินมันหย่อนไหม้ความว่าอาหารที่เรากินเป็นคำข้าวหรืออาหารที่เป็นก้อนกินเข้าไปมีประโยชน์ไม่พอริ้งกับร่างกายร่างกายก็ไม่สามารถจะสร้างกำลังให้เกิดความสมบูรณ์แบบได้นี่ธาตุดินที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้วในเมื่อหาของไปเสริมไม่ได้มันก็ย่อหย่อนลงไปอย่างนี้ก็เกิดโรค ธาตุไฟคือความอบอุ่นในร่างกายสลายตัวไปย่อหย่อดลงไปความเย็นมันเกิดขึ้นมามากอย่างนี้ร่างกายก็มีโรคภัยกำลังก็ตกไป <c oughs> ถ้าธาตุลมในร่างกายไม่สะดวกในการพัดไปมาก็ทำให้ร่างกายของเราถอยกำลังลงที่เรียกว่าปอดทำงานไม่เต็มที่ ให้ใจไม่สะดวกให้ใจไม่เต็มที่อย่างนี้ร่างกายก็สุดสมเป็นอันว่าร่างกายที่ประกอบพ้วยิธาตุสี่ <c oughs> มันมีสภาพทรงตัวชั่วคราวมันไม่มีสภาพทรงตัวถาวรตลอดการตลอดสมัย ถ้าเราเห็นว่าร่างกายเป็น,นเพียงธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟที่มันประกอบเข้ามาเป็นร่างกายดูเท่านั้นแล้วก็ธาตุดินนี่มีสภาพเสื่อมเมื่อเสือเส่อมลงเสื่อมลงในที่สดุดมันก็สลายตัวทางถ้าพิจารณาอย่างนี้เป็นเท่าสมถะและวิปัสสนา เดีนว่าธาตุดินมนันนันด่างกายมีธาตุสีเข้ามาประชุมกันนี่เป็นสมถะภาวนาแล้วก็รู้ว่าการประชมกันของมันไม่ใช่ประชมถาวร <c oughs> มันเป็นการประชมกันชั่วคราวมันสามัคคีกันชั่วคราวเท่านั้นต่อไปไม่ช้าไม่นานเท่าไหร่มันก็คลายความสามัคคี ความเข้มแข็งของธาตุดินค่อยย่อยย่อนลงไปความอิ่มเอิบของธาตุน้ำย่อยย่อนลงไปความอบอุ่นของธาตุไฟย่อนลงไปความไหวไปมาของธาตุลมในการย่อยย่อนลงไปย่อนลงไปเท่าไรเราก็แก่มากขึ้นมาเท่านั้น นี่เราเห็นว่าสภาพของร่างกายสุดสมนี่สนแสดงว่าธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟมันมีสภาพไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นในเมื่อเปอร์เซ็นมันลดลงไปเท่าไรความสุดสมของร่างกายก็มีมากเท่านั้นในที่สุดธาตุใดธาตุหนึ่งหมดสภาพถ้าธาตุดินหมดสภาพ อาหารที่เข้าไปปนเปื้อนในร่างกายไม่มีประโยชน์กับร่างกายการเคลื่อนไหวของอวัยวะภายในที่เรียกว่าตับไตไส้ลอดหรือว่าม้ามมีหัวใจเป็นต้นที่ทํางานหรือว่าไตก็ตามที่ทํางานเพื่อเป็นการบารุงทรงไว้เส้งหร่างกายให้ปกติสิ่งเหล่านี้มันเป็นดินมันย่อหย่อนกําลังลงไปทํางานไม่ปกติ ร่างกายก็โทมกลายเป็นคนป่วย <c oughs> ถ้ามันหย่อนกำลังลงมากก็กลายเป็นคนป่วยที่ลุกไม่ขึ้นนรืว่าธาตุน้ำหย่อนลงไปยังท้องร่วงหนักๆหรือว่าคนที่เป็นโรคอหิวาธาตุน้ำน้อยถอยลงไปความร้อนมันก็เกิดเพราะอะไรธาตุน้ำมันต้องทนเดียวพอเด็พอ,เดพ,อดพอดีก็ธาตุไฟ มันยังจะมีความอุ่นพอสมควรถ้า,าธาตุน้ําน้อยลงไปาธาตุไฟมันก็มีกําลังสูงความจริงกําลังมันเท่านั้นแต่ความร้อนมันก็สูงก็ไม่มีาธาตุน้ำเป็นเครื่องต่อต้านจะเห็นว่าคนที่เป็นโรคท้องร่วงมีความร้อนภายในมากนี่เป็นอย่างนี้ แค่ว่าธาตุไฟมันน้อยป่าน้อยไปธาตุดินสมบูรณ์ธาตุลมสมบูรณ์ธาตุน้านําสมบูรณ์ธาตุไฟย่อหย่อนลงไปจับร่างกายที่ไหนก็เต็ไมไปด้วยความเย็นชื้นอ,อย่างนี้ก็เป็นโรคลุกไม่ไหวเหมือนกันกําลังกายมันก็สิ้นมันก็เสื่อมถ้าธาตุลมย่อหย่อนลงไปให้ใจไม่สะดวกให้ใจไม่ทั่วทอมที่เรียกว่าอย่างนั้นความคล่องขึ้นลมให้ใจไม่มี รัสษาท,ทั้งร่างกายมันก็รวนไปหมดความอ่อนเปลี้ยของร่างกายก็ปรากฏขึ้นนี่พิจารณาแบบนี้เป็นพิจารณาการพิจารณาทั้งสมถะและวิปัสสนาร่วมกันเราก็ต้องนั่งคิดต่อไปว่าร่างกายที่ประกอบด้วยธาตุสีน่นี้มันทรงสภาพตลอดกาลตลอดสมัยไหม เราดูตัวเราอาจจะไม่เห็นดูคนที่เขาแก่กว่าเราคนแก่ทุกคนเนะี่ยเขาเป็นเด็กเขาเป็นหนุ่มเป็นสาวมาก่อนถ้าอย่ขอภาพถ่ายและภาพเขียนในวัยรุ่นและความเป็นหนุ่มเป็นสาวจะเห็นว่าท่านบนนี้มีร่างกายเปล่งปลั่งสวยสดงดงามมีความอิ่มเอิบสมบูรณ์บริบูรณ์ แต่ว่าเวลาที่ท่านแก่ลงไปดูสภาพคนท่านเป็นยังไงมันน่ารักตรงไหนไหมเป็นอันว่ามีแต่คล้ายๆเราพูดง่ายๆว่าผีดิบเดินได้คนแล้วกันไม่มีอะไรเป็นเรื่องน่ารักข้อน,นี้มีประมาณชั้นใดก็จงดูร่างกายของเราว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นเมื่อสภาวะมันเป็นอย่างนั้นที่สุดมันเป็นยังไง ในที่สุดทุกคนก็ตายถ้าพิจารณาอย่างนี้เป็นทั้งธาตุสี่แล้วก็มรณานุสติกรรมฐานเป็นสมถะภาวนาแล้วก็ล่วงต่อไปว่าร่างกายที่ประกอบด้วยธาตุสีน่นี้ที่เรารักใคร่ปรารถนาว่าเป็นเราเป็นคงเรา บางดีเห็นคนก็มีผิวพรรณร่างกายอิ่มเอิบมีความรักมีปรารถนามีความใคร่อยากจะได้เป็นคู่ครองแล้วก็ลองพิจารณาดูว่าธาตุสี่ขอร่างกายของเขาจะมีสภาพเป็นคนแก่ไหมเมื่อเราเห็นว่าคนแก่เคยเป็นคนหนุ่มคนสาวมาก่อน เมื่อแก่มีหนังย่นหนังเหี่ยวร่างกายสูบสิทหูฝ้าตาฟางพุ้งหอกฟันหักมีสภาพไม่สมบูรณ์แล้วคนที่เรารักล่ะเขาจะทรงสภาพตามนั้นอยู่ตลอดการตลอดสมัยไหมมันก็เป็นไปไม่ได้เรื่อว่าคนก่อนมีสภาพชั้นใดคนที่หลังก็มีสภาพชั้นนั้น นี่จะเห็นได้ว่าร่างกายนี่มันไม่ทรงตัวเมื่อร่างกายไม่ทรงตัวเราก็พิจารณาต่อไปว่าธาตุสีที่ประกอบด้วยอาการสามทิสองในร่างกายนี่มีสภาพสะอาดหรือว่าสกปรกหันไปดูจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองที่มีอยู่ในร่างกาย จะเห็นว่ามันสุปรบกสิ้นดีเป็นที่รังเกจของเราตัวนี้สำคัญมากท่านทั้งหลายมันเป็นการทำลายราคะความรักให้พินาศไปจากจิตเป็นอารมณ์ที่จะเข้าถึงพระอนาคามีถ้าพิจารณาวร่างกายนี้มีสภาพปีาการสามสิบสองมีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อตับไตไส้ปลอดเป็นต้น อย่างนี้เป็นการพิจารณาธาตุสีด้วยแล้วก็เป็นการพิจารณาการสามิบสภในตัวถ้าเห็นว่ามันสุกปรกจะชื่อว่ามีอสุภกรรมฐานประกอบถ้าพิจารณาอย่างนี้เป็นการตัดราคะความรักที่ปรากฎในจิต แต่ว่าองค์สมเด็จพระธรรมสามมิติสอนกับพระโมคคัลลามุ่งเฉพาะวิปัสนาญาณเป็นสําคัญองค์สมเด็จพระพุทธวันทรงแนะนําว่าเมื่อร่างกายรประกอบไปด้วยธาตุาสี่นะธาตุสี่นี้เป็นเป็นเราจริงๆหรือมันเป็นของเราจริงๆหรือเปล่านึกว่าเรามีในธาตุสี่ธาตุสี่มีในเรา นั่งพิจารณาดูว่าท่าสีเป็นเราเป็นของเราจริงหรือว่าเราเป็นท่าสีท่าสีเป็นเราจริงคำว่าเรามีความปรารถนาไหมที่จะให้มันแก่มีใครเคยนั่งภาวนาพิจรารณาไข้คร,รวญบนบานสัง่าว เจ้าพ่อเจ้าแม่ที่ไหนก็ตามและเทพเจ้าที่ไหนก็ตามาเจะบุกค่อยร่างกายชิ้นแก่เร็วๆเถอะอย่างนี้มีบ้างไหมหนือว่าภาวนาบ่บ่จะคุณหน่อยค่อยร่างกายของเรามีโรคภัยไข้เจ็บหนักๆมันจะได้ไม่ต้องทํางานกับเขาอย่างนี้มีบ้างไหม หรือว่าบนบานสัง่าวหาผู้พิเศษมาเสกให้ร่างกายเขาเรานี่มันตายไวๆความปรารถนาอย่างนี้มีใครบ้างในโลกนอกจากคนที่มีความทุกข์เข้ามาบีบคั้นจริงๆหรือว่าตายหนีหนีตายเพราะโกรธคนรักตายประท้วงในชีวิตเขาของคนอื่น ไปท่วงความคีดเห็นเขางบุคลอื่นนี่เป็นเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของคนที่มีสัญญาวิปลาสด,ด้วยคนที่มีสติสมัญญาสมบูรณ์เนี่ยเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นนี่หละบรรดาท่าน้งหลายองค์สมเด็จพระจอมไตรถ้าเราพิจารณามาอย่างนี้นะสมเด็จพระเจ้ศรีสอนทั้งสมถะและภาวนาร่วมกัน เห็นว่าร่างกายเป็นเพียงธาตุสี่ธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟนี่เป็นสัมปทธภาพภาวนานในเรื่องของธาตุสี่เห็นว่าธาตุสี่มีอาการสามสสองไม่ใช่เป็นแท่งทิบนี่เป็นการพิจรารณาการสามิสองในร่างกายที่เรียกกันว่ากายยคตานุสติเห็นว่าธาตุสี่เต็มไปด้วยความสุขรกระเบโสมม,มุมนี่เป็นอสุภกรรมฐาน เห็นว่าธาตุสีในที่สุดมันก็จะต้องตายเป็นมรณานุปสติกรรมฐานเห็นว่าธาตุสีนี่มันมีอาการไม่เที่ยงเกิดขึ้นมาแล้วมันก็มีความเสื่อมไปเป็นปกติถ้าจิตเราเข้าไปเกาะว่ามันเป็นเราเป็นของเราก็เป็นทุกข์ในที่สุดมันก็ต้องสลายตัวที่วานตาไม่เป็นสิ่งที่เราควรจะยึดจะถือมันว่ามันเป็นเราเป็นของเราอย่างนี้เป็นวิปัสสนาญาณ เราก็ว่ากันทีเดียวหลายๆอย่างองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าโมคลาแต่เห็นว่าธาตุสี่ทั้งหมดนี้เป็นขอเป็นเธอพรอะโมคลาก็ทรงต่อทูลตอบว่าไม่ใช่พระเจ้าค่ะเออถ้าว่าธาตุสี่มีในเธอเธอมีในธาตุสี่ในก็ตอบว่าไม่ใช่พระเจ้าค่ะ ในเมื่อธาตุสีไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราหรือเราไม่มีในธาตุสีธาตุสีไม่มีในเราเราควรจะยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราต่อไปอก็ตมามพระโมคคัลลานก็กราบทูลว่าไม่ใช่พเจาค่ะยิ่งกล่าวว่าโมคคัลลานะถ้าอย่างนั้นเธอจงวางคันภาระในธาตุสีไม่เสีย จงคิดดูว่าถ้าสีนี้เป็นได้เพียงเรือนร่างที่เราอาศัยชั่วคราวเท่านั้นถ้าสีนี้มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราถ้ามันเป็นเราจริงมันก็ต้องไม่แก่เพราะเราไม่อยากให้มันแก่ถ้าท่าศีนี้เป็นเราเป็นของเราจริงมันก็ไม่ต้องไม่ป่วยที่เราไม่เพราะไม่เราไม่อยากให้ม่ป่วย ธาตุสี่ถ้าเป็นเราเป็นขวกเราจริงล้วก็ตรงดึงไว้ได้ที่มันจะต้องไม่ตายเพราะเราไม่ต้องการให้มันตายไม่ตายโมคคลานะเธอเห็นแล้วได้อย่างว่าธาตุสี่นี่มันไม่ใช่เราพระโมคคลานะก็ทูนตอบว่าเห็นแล้วพระเจ้าค่ะเมื่อเห็นแล้วเธอมีความรู้สึกว่ายังไง พระบุคคลลานาะโอ,อกราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าข้าพระพุทธเจ้าเห็นว่าธาตุสีนี้เป็นสภาพเรือจ้างสำหรับที่ขี่ไปเพื่อข้ามมหาสมุทรเท่านั้นเมื่อบุคคลใดข้ามเรือจ้างและเรือลำใหญ่เรือลำเล็กก็ตามทีที่เต็มไปด้วยความสกโศกสมมที่มีความกรรมเก่าข้ามข้าลงไปทุกวัน เมื่อขึ้นมาหาสมุดฝั่งโน้นได้แล้วตามความประสงค์ก็ไม่มีบุคคลใดที่จะมีความห่วงใยในเรือลำนั้นชั้นใดเวลานี้จิตใจของข้าพระพุทธเจ้าก็มีความรู้สึกอย่างนั้นว่าธาตุสีนี่มีสภาพบรรพนะสํำหรับข้าวไปข้ามฝั่งคือโอคะได้แก่กิเลส <c oughs> ที่จะดึงจิตใจข้าพระพุทธเจ้าให้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะโงสารก็จิตใจของคนนั้นถ้ายังมีความหลงอยู่ในความโลกอยากจะสะสมทรัพย์สินว่ามันเป็นเราเป็นของเรา <c oughs> ยังมีความหลงในรูปโฉมหนมพันว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเรา ยังผูกพันในความโกรธความพยายามบาดยังมีความลหลงไหลฝ่ายฝันว่าสุสิ่งทุกอย่างมันจะส่งตัวอย่างนี้ก็มีอกรมารเหมือนกับคนที่กำลังแหวกว่าอยู่ในมหาสมุทรในที่สุดก็จะถูกสัตว์ร,ร้ายในน้ำกัดกินให้สิ้นวายปล่านไปชั้นใด ก็เหมือนกับจิตใจของบุคคลทั้งหลายที่กําลังคิดอยู่ว่าร่างกายนี้มันเป็นเราเป็นของเราร่างกายของบุคคลอื่นที่เนื่องกับเราเป็นที่เนื่องกับเราเป็นของเราได้เห็นว่าทรัพย์สินทั้งหลายในโลกมันเป็นเราเป็นของเราเรากับมันจะไม่จากกันถ้าพระพุทธเจ้าไม่เห็นอย่างนั้นพระพุทธเจ้าข่า ถ้าเปพระพุ้ธใจเห็นว่าร,ร,ร่างกายที่ปกระกอบพุทธธท่าสี่อันเป็นร่างกายที่จิตใจเกาะอ,อยู่ก็ดีร่างกายของคนและสัตว์ก็ดีรือว่าทรัพย์สินทั้งหลายในโลกก็ดีทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้ไม่เป็นสิ่งที่เราจะยึดถือเป็นสรณะเป็นที่พึ่งได้ <c oughs> เมื่อถึงการถึงสมัยมันก็ต้องสลายตัวไปถ้ามันไม่สลายก่อนเราก็สลายก่อน ้าพระพุทธเจ้าเห็นแล้วว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราจิตใจของข้าพระพุทธเจ้าเบาแล้วพระพุทธเจ้าค่ะเมื่อพระมหาโมคัลากราบทูลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างนี้สมเด็จพระมหาหมมนีจึงได้ดทรงตรัสว่าโมคคัลานะ กิจในที่เธอพือเธอมีความปรารถนาไว้ว่าเธอต้องการแดนอมาตะาคือความที่ไม่ตายเธอเข้าถึงแล้วคนที่ยังเกิดแล้วก็ต้องตายอยู่ก็เพราะว่ายัางหลงไหลไฝ่ายฝันในขันห้าว่าเป็นเราเป็นข่งเราถ้าเราปล่อยขันห้าได้เมื่อไรขนะนั้นเชื่อกิจที่จะต้องตายไม่มีแล้ว องสมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้มีพระพุทธติการัสวาโมกขลานะเมื่อกิจใดที่จยาพึงมีในพระพุทธศาสนากิจนั้นเธอเข้าถึงแล้วแล้วก็เธอก็จบกิจแล้วนี่หมายความว่าองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงรัดว่าพระมหาโมกขลานะเป็นพระอรหันต์แล้วในการนั้น ไห้ทรงตัดประต่บไปว่ากิจอื่นในศาสนานี้ไม่มีต่อไปจบกันเพียงเท่านี้เมื่อองค์สมเด็จพระจินาสีทรงตรัสอย่าง,างนั้นพระโมคคัลลาก็เห็นด้วยเพราะเวลานั้นอารมณ์ใจของท่านเบาการที่จิตเข้าถึงอาราัตถผลแบรรดาท่านพุทธศาสนากชนและพระโยคาวาวจรททางหลายคนนั้นมีอารมณ์เบา คำว่า,ารมหนักเกาะนั่นเกาะนี่ห่วงนั่นห่วงนี่แม้แต่ชีวิตตินสีย่อมไม่มีสําหรับท่านพระอาหารหันต์และขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านและพิสุสมณีนนทั้งหลายฟังแล้วก็จําจําแล้วก็หมั่นคิดจิตของท่านจะตัดลงไปทีละน้อยละน้อยอย่าเพิ่งบรรนามตัวของเราเองว่ามันไม่สามารถจะทําได้ จงคิดไว้เสมอว่าท่านทั้งหลายที่เป็นพระอริยเจ้า,าได้ท่านก็มีอาการ32เหมือนเราพูดได้เดินได้เหมือนเราแต่ถ้าว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความไม่ประมาทในชีวิตมีความคิดที่จะตัดที่ะละอยู่ตลอดเวลาในที่สุดอารมณ์จิตก็ชินชินแล้วก็ปรากฏว่าเตจจิตก็ตัดกิกกกเลสไปสมุหเฉดทะเะหารได้ สำหรับเวลานี้ก็หมดเวลาเสียแล้วแต่การพูดเท่านี้หวังว่าท่าน,านหลายคงเข้าใจเพราะว่าเราฟังกันมาเป็นปกติต่อที่นี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันจะอยู่ในิริยาบทใดคือในอิริยาบททั้งสี่จะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ และใครควรพิจารณาภาวนาไปในเพร่อกรรมฐานตามอัตยาสัยของท่านจึงกว่าจะได้เห็นเวลา,วาอันสมควรทัานนี้ว่าสมควรมาอะไรก็เลือกได้แต่อัตยาสัยการแนะนําแบบนี้ไม่จํากัดเวลาถือว่าเป็นความดีอะไรสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้